สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิติรัตน์ทองฤทธิ์ วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายกันค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายตั้งอยู่เลขที่ 115/2 หมู่ 2 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 อาศัยศาลาวัดชัยภูมิสถิตเป็นที่เรียน หลังจากนั้นนายกี่วุฒิ คีรีรัตน์ กำนันตำบลทุ่งค่าย ร่วมกับราษฎร ได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น ในที่ดินที่ทางราชการสงวนไว้ เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ มีนายเอื้อน อัฐชิน เป็นครูใหญ่คนแรก พันธกิจ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีเหลืองดำ และมีอัตลักษณ์ประจำโรงเรียนที่ว่า นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นางธิดา วนาสุวรรณวณิช หัวหน้างานสี่ฝ่าย ระดับประถมศึกษา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายอารมณ์ ช่วยเรือง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางวนิดา ฤทธิเดช หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคลากร นางบุญลาภ หมานมา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวสุชาดา เกื้อเส้ง หัวหน้างานสี่ฝ่าย ระดับปฐมวัย นางนงนุช ช่วยเรือง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคลากร และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางเพ็ญแขพิพัฒนานนท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูจำนวน 10 คน มีนักเรียนจำนวน 255 คน มีครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน และมีช่างปูนจำนวน 1 คน โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยมีห้องสมุดที่นำสมัยเป็นแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง โดยมีห้องคอมพิวเตอร์ที่ครบครัน โดยมีห้องพยาบาลที่สะอาดปลอดภัย พยาบาลเบื้องต้นถูกสุขอนามัย โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ และการพัฒนาระบบการงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหา ร่วมกันทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และชาวทุ่งค่ายทุกคน ร่วมกันพัฒนา
Wave Beats Music.
ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และโรงเรียน ได้รับรางวัลอย่างมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ โล่รางวัลชนะเลิศ การประกวดบรรยายธรรมระดับภาคคณะสงฆ์ 17 ช่วงชั้นที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2561 เกียรติบัตรได้สนับสนุนส่งเสริมการประกวดบรรยายธรรมนักเรียน รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ประจำปีพุทธศักราช 2561 ชนะเลิศ ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 17 งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2563 ช่วงชั้นที่ 2 เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ชนะเลิศ กิจกรรม การแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 เกียรติบัตร รางวัลการประกวดสื่อวิดีทัศน์ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2563 ได้รับประเมินผ่านเกณฑ์อย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2562 ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง นางบุญลาภ หมานมา ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รุ่นที่ 9 ประเภทครูผู้สอน นางธิดา วนาสุวรรณวณิช รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหาร ประจำปีการศึกษา 2563 นางบุญลาภ หมานมา ครูดีในดวงใจ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช 2564 มีการพัฒนาระบบการบริหารงานการจัดการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีความสามารถในด้านต่างๆ สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้หลักการบริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแฮชแท็กที่ว่า ทุ่งค่ายคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย จัดการศึกษาได้มาตรฐาน ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย และมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดีของสังคม โดยบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ